เอกสารเป็นของตัวเองเนาะนะ1ชุดได้ผลประโยชน์กี่ข้อนะครับ ได้ผลประโยชน์12ข้อ12ข้อเห็นไหมเวลาเขียนผมก็จะถอยหลังเขียนนะ แต่ถ้าคนไม่เคยฝึกโอ้เริ่มแรกเนี่ยผมฝึกเขียนอย่างเงี้ยเขียนนี่ลงมาอย่างนี้เลยนะมันเอียง แต่พอฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวนี้ถ้าสมมุติทุกคนนะไม่เคยผ่านการฝึกเนี่ยก็จะยืนเขียนอย่างนี้ใช่ไหม เพราะไม่ถนัดใช่ไหม แล้วพอมีเสียงเพลงหน่อยก็ตึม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 คนเนี่ยไม่ดูตรงนี้มันจะดูแต่สะโพกเรา ฉะนั้นการเขียนบนกระดานก็ต้องฝึกครับเพราะมันฝึกระดับสูงขึ้นเขาเรียกฝึกเป็นวิทยากร ฝึกจับไมค์ก็เหมือนกันบางคนจับไมค์อย่างนี้ สวัสดีฮัลโหล one one two three เย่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 อันนี้เขาเรียกเอาไปร้องเพลงใช่ไหมแต่ถ้าจะจับให้ดีเนี่ยเห็นไหมต้องจับลักษณะแบบนี้แล้วห่างประมาณนี้ ใกล้ปากเกินไปก็เสียงรำคาญบางทีบางคนอ้วนด้วยพูด เสียงหายใจก็กระทงกระแทกเข้าไป จบไหมฮะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องผ่านการฝึกหมดเลยการยืนก็เหมือนกันขึ้นเวทีเขาบอกห้ามยืนเหี่ยวห้ามยืนห่อห้ามยืนอ้าถ้าอ้านะหมาลอดขาเมื่อไหร่ได้เป็นฝูงนี่จบเลยนะ แล้วใส่กระโปรงสั้นอีกนี่มายืนบนเวทีเนี่ยนะอ้าไปอ้ามาผู้ชายไม่มองอย่างอื่นมองแต่เรื่อง สรีระเรานะนี่คือเป็นหลักฝึกทีนี้การฝึกเขียนแผนเนี่ยก็แค่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ที่มาคำว่าเอ้ยสินค้าใช้ดีแล้วได้เงินคืนได้อย่างไรสำคัญครับถ้าคนนี้กลับมาครับถ้าคนนี้เข้าใจ ถ้าคนนี้รู้คนนี้พูดเป็นคนนี้เขียนได้ โอกาสที่จะทิ้งซูเลียนมีไหมไม่มีแต่ส่วนใหญ่ที่ทิ้งเนี่ยคือไม่เข้าใจ รู้ก็รู้ไม่จริงเวลาคนอื่นอยากรู้ก็สอนเขาไม่ได้เขียนให้เขาดูไม่ได้จริงหรือไม่จริง จริงนะครับทีนี้ผลประโยชน์12ข้อเอาละเอเจนซี่ ขยายธุรกิจเห็นไหมขยายธุรกิจได้ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นไม่ต้องมีหน้าร้านเหมือนตรงนี้ตรงนี้ต้องมีหน้าร้าน ปิดร้านใดได้ปิดอันนี้เราไม่ต้องปิดเพราะเราเป็นเจ้าของร่วม สาขานี้ไม่พร้อมฉันก็ไปศรีวลี ศรีวลีไม่เปิดเราก็ไปปทุม ปทุมไม่มีก็มาอายาลา สรุปสะดวกไหมครับ แต่ปัญหาคนบางคนเนี่ยนะไม่กล้าไม่กล้าก็ไม่ได้ ไม่กล้าก็ไม่ก้าว ท่องไว้นะครับ
กาก็ไม่ก้าว
ไม่กล้าก็ไม่ก้าวโอ๊ยไม่ไปหรอกไกล สำนักงานใหญ่ไม่ไปหรอกอุปทุมไกลไกลอุ้ยสระบุรีไกลไกลหนองแค เป็นนะ เราก็ไม่ก้าวแล้วนะ โอเคบอโอเคเนาะโอเคอ่ะเจ้าเบิ้งเด้อเจ้าซื้อไว้ยังครับ ยาคุณยาดูนี่นะอันนี้คุณยานะ ยาอาญาเนาะนะคุณยาอยู่นี่นะคุณยาได้ผลประโยชน์12ข้อได้เอกสารชุดสมัครนะได้รหัส ตัวแทนจำหน่าย บังเอิญนะครับเราเป็นคนชอบซื้อกินซื้อใช้ นะเขาเรียกว่าซื้อ เอาไปใช้ ตรงนี้จะเป็นคำว่าส่วนลดนะครับ เวลาพูดอีกอย่างเวลาเขียนเขียนแบบนี้ ถ้าคุณยาเป็นคนชอบซื้อไปกินไปใช้ก็เป็นส่วนลด แต่ถ้าคุณยาเป็นคนที่ชอบขายก็จะเป็นกำไรเห็นไหม คำพูดไปอีกอย่างหนึ่งกำไรขายปลีก 15% อันนี้คือข้อที่1เห็นไหมข้อที่1อันนี้คือข้อที่1เอากลับมาอีกถ้าเราเปิดร้านธุรกิจส่วนตัวเราค้าขายได้แค่ข้อที่1ใช่หรือไม่ แล้วมีสิทธิ์ได้ข้ออื่นไหมถ้าค้าขาย เปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัว ได้แค่กำไรใช่ไหม จริงไม่จริง ทำเงินเดือนประจำหรืออยู่งานประจำได้แค่ข้อหนึ่งใช่ไหมคือเงินเดือนใช่ไหม มีโอกาสได้โบนัสข้อท่องเที่ยวได้โอกาสไปขับรถฟรีได้โอกาสมีบ้านมีไหม
ไม่มี
เพราะมันไม่มีมันถูกจำกัดแค่เงินเดือนกับกำไรก็คือเงิน เนี่ยสองช่องสองอาชีพเนี้ย แต่ซูเลียนเนี่ยแม้ข้อหนึ่งเราก็ได้แล้วทั้งสองข้อเลย แต่ปัญหาวันนี้ขายไม่เป็นพูดไม่ได้สาธิตสินค้าก็ไม่ได้เพราะยังไม่เคยมาฝึก ตะกร้าก็ไม่มีเอเจนซี่เขาจัดวางไว้ให้มาเห็นนี่โอ้ย เป็นไงฮะเห็นตะกร้าสาธิตบางคน ทำไม่เป็น เป็นยันเลยนะเป็นยันบางเอเจนซี่นี่เป็นยันกันเลยนะ <laughs> คือน่าสงสารเอเจนซี่นะคอยต้อนรับเราหมดเลย service ดูแลอุปกรณ์เต็มไปหมด แต่ผู้นำไม่ค่อยอยากจะมาใช้มาก็ไม่สาธิต ใช่ไหมพอไม่สาธิตยอดก็ไม่เพิ่มไง นี่คำถามต่อมาแล้วโบนัสข้อ2มาจากไหนก่อนจะไปถึงข้อ2เราต้องยกตัวอย่างสินค้าสักหนึ่งอย่างนะครับยาสีฟัน ต้นทุนจริงๆ1หลอดราคาเต็มนะครับ179ต้นทุน155มีกำไรตรงนี้24บาทใช่หรือไม่
ใช่
ถ้าวันนั้นเราบังเอิญปากเบาๆจำได้ไหมข้อนี้จำได้ไหมฮะไหนนะ ปากอ้าไอ้ปากเปิดหน้ายิ้มธุรกิจเปิดแล้ว ปากเปิดหน้ายิ้มธุรกิจเปิดพอเปิดได้วันนั้นขายไป10หลอดเท่ากับ240บาทอันนี้คือกำไรใช่ไหม ได้กำไรแล้วนะ ถ้าไม่ใช่กำไรเราได้เลยครับเป็นส่วนลด แล้วหลังจากนั้นมันมีอะไรอีกครับที่จะมาจ่ายผลประโยชน์ข้ออื่นๆให้เรามีคำว่าคะแนน PV มีอยู่10คะแนนต่อ1หลอด วันนั้นเท่ากับเราขาย10หลอดเท่ากับ100คะแนน PV แล้วอ่ะ อีกสักหนึ่งอย่าง กาแฟไม่ต้องเปิดหน้าร้านเห็นไหมไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีลูกจ้าง ไม่ต้องเฝ้า ก็มีโอกาสได้เงิน คือให้เราเนี่ยนะครับรักมัน รักแล้วก็ชอบพอชอบแล้วรักรักเสร็จแล้วเข้าใจพอเข้าใจเสร็จปุ๊บ บอกกินดีแล้วก็ไปขยายบอกต่อเห็นไหมฮะ เป็นธุรกิจแล้วเป็นรายได้แล้วไม่ต้องมีหน้าร้าน คนกลุ่มนี้อยู่ปากช่องกิน1แก้วอยู่ลาวกิน1แก้วอยู่เชียงใหม่กิน1แก้วอยู่เชียงรายกิน1แก้วอยู่แม่สายกินไป1แก้วอยู่ลัดฉานกินไป1แก้ว แต่ละคนกินเหมือนกันหมดเลยพร้อมกันเลยเวลาเดียวกันกาแฟ ตื่นมาแต่ละบ้านบีบยาสีฟันบีบยาสีฟันบีบยาสีฟันบีบบีบบีบ ในอดีตให้ใครรวยก็ให้คนอื่นรวย แต่วันนี้ให้เรามีโอกาสรวยเห็นไหมไม่ต้องล้างแก้วด้วยนะ เขาตื่นมาจากบ้านเนี่ยหยิบยาสีฟันสมัยออนบีบพร้อมกันเลยทุกบ้านนะไม่ต้องนัดกันนะคนนี้นิดนึงคนนี้นิดนึงคนนี้นิดนึง หลักการตลาดมันจะคืนเงินให้เราทันทีเลย อันนี้เป็นหลักทฤษฎีนะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือที่มาของคำว่างานเครือข่าย ที่มาของคำว่างานโอกาสเพราะเซเว่นเป็นระบบจริงแต่เขาไม่เปิดโอกาสให้เราทำได้ต่อเมื่อคุณมีเงินสัก3 ล้านอ่ะเอาไหมล่ะ ก็ได้เหมือนกันแต่ปัญหาคือบ่มีเงิน ใช่ไหมนะอ่ะ กาแฟสมเนี่ยข้อดีไม่ต้องเปิดร้านครับตื่นมาเขาต้มน้ำเราไม่ต้องเสียบน้ำให้เขาด้วยกินแล้วไม่ต้องไปล้างแก้วให้เพื่อนเด้อเขาล้างเองนะ638ราคาถุงนะข้างถุงนะห่อเล็กนะครับ ต้นทุน553นะมีกำไร85บาทต่อ1ห่อถ้าเราไปขายนะเป็นกำไรนะครับ85บาทวันนั้นเราขาย10แพ็คอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับได้850ใช่ไหม แล้วก็มีคำว่าคะแนน PV เนี่ย35คูณ10เท่ากับ350คะแนน PV ยกตัวอย่าง2อย่างพอ ชี้ให้เขาเห็นถึงอะไรครับข้อหนึ่งนี่เปรียบเทียบอาชีพ ต่อมาข้อ2ข้อ2มาจากไหนนะได้เธอเอามาจากตรงนี้ครับเซเว่นมีให้อย่างนี้ไหมมี แต่ไม่จ่ายเป็นเงินให้แลกเก้าอี้มานั่งเล่นๆจริงไหมสะสมเหมือนกันซูเลียนกติกาเขาบอกว่าเรามี150 PV ในวันที่1ถึง15ถึง15 16ถึง30เนี่ยมี150แบบนี้เขาจะจ่ายเงินให้เราเลยเห็นไหมจ่ายเป็นโบนัสข้อที่2เห็นไหมถ้ามี150 150มาจากไหนนะครับคุณสุ150มาจากไหน มาจากข้อไหน
150มาจาก
นี่ครับข้อ1สินค้าที่เราซื้อไปขายซื้อไปแจกซื้อไปทำบุญ พอครบ150เขาก็คืนเงินให้เราแต่หลักการคืนเงินวันที่1ถึง15เท่ากับออกโบนัสให้เรา2รอบ โอเคไหม อธิบายแบบนี้เขาเห็นภาพไหม อ๋อข้อ2มาจากตรงนี้เอง แล้วมีบังคับไหมล่ะเอาข้อโต้แย้งมาแล้วต้องรักษายอดไหมสุสมมติ <laughs> จะตอบเขายังไงดี แม่เลี้ยง ทำซูเลียนต้องรักษายอดไหม150คะแนนเนี่ยตอบเขายังไงดี
รักษา
ทางนู้นบอกรักษาเอาเจ้าจิตอบไปยังไง
ตอบว่าถ้าอยากได้ก็ต้องรักษา
เอามีใครตอบอีกไหม ไม่มีผิดมีถูกเอาทางกัมพูชาถ้ามีคน